พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ลุยกันต่อเนื่องกับเรื่องของเกษตรกรไทยครอบครัวช้างสยาม ช้างนาค ช้างทองหนนี้เรามาเที่ยวชมนาข้าวกว่า2 ไร่ของลุงบุญชู ที่ดูแล้วน้ำตาแทบไหล ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็มันปลื้มจริงๆ รวงอะไรจะแน่นปานนั้น อันนี้ก็คงต้องให้เจ้าตัวมาบอกเล่าให้เราฟังแล้วล่ะครับ
บุญชูตากลม110หมู่ที่10ตำบลคอนสายอำเภอแก้วจังหวัดอุดร
เป็นไงบ้างครับ เอามาใช้กับอะไรบ้าง
เขากับมันครับ
ข้าวกับมัน
ครับ
ใช้ตัวไหนไปบ้างครับ
เขาซื้อมา3ตัว
อ๋อ ช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ครับต้นนี้ 3
สามตัวเลย ใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ดีครับใส่เขาก็งามกว่าเก่าไหมครับเนี่ย
เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้ไหม
บ่เป็นจังซี่ต้นแค่นี้
เหรอ อ๋อ เมื่อก่อนต้นมัน สั้นด้วย
ครับ
แล้วรวงมันออกเยอะอย่างนี้ไหม
บ่เยอะปานนี้สุก่อน
อันนี้กี่ไร่ครับข้าวกี่ไร่
อันนี้ 2ไร่ครับนี่
2 ไร่
ครับ
ใช้ปุ๋ยกี่กระสอบครับตอนนั้น
ปุ๋ยใส่แค่
เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนนี่ใส่3กระสอบ
3 กระสอบ
เดี๋ยวนี้ใส่สอบเดียว
เมื่อก่อนใช้3 กระสอบ
แม่นยังบ่ได้
หลังจากเอาช้างสยามช้างนาคช้างทองมาใช้ลดเหลือแค่กระสอบเดียว
ครับ
แล้วมีพวกยาพวกฆ่าแมลงยาหนอนยาเพี้ยยาเชื้อราอะไรไหม
มีอยู่ครับใส่อยู่กัน
เมื่อก่อนก็มี
มีแต่ว่าบ่ดีจังซี่บ่คือจังซี่
แล้วก็ไม่มีไม่เป็นอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ดีเท่านี้ แล้วหลังจากที่เอาช้างสยามช้างนาคช้างทองมาใช้ ปุ๋ยลดจาก3 กระสอบเหลือ1 กระสอบ
เดี๋ยวหนึ่งกระสอบนี่แหละครับผลงานงาม
แล้ว งามกว่าเดิมด้วย
ครับแม่น
แล้วออกเยอะกว่าเดิมด้วย
งาม ครับ
และไอ้พวกเชื้อรามาลงแมลงอ่ะ
บ่มีไหมครับปีนี้
ไม่มีเลยเลย
บ่มี
แล้วมันมีข้าวแบบข้าวรีบ ข้าวดีดข้าวเด้งบ้างไหม
บ่มีไหม
แสดงว่าเม็ดมันเต็ม
ครับ
เราดูจากนี้เม็ดมันก็เต็มหมดเลยเนาะ
เต็มหมดบ่มีเขารีบ
ไอ้ตอนที่ใช้3 กระสอบตอนนั้นอ่ะข้าวมันได้เยอะอย่างนี้ไหม
บ่ครับบ่ได้
ขนาดใช้ปุ๋ยเยอะข้าวยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
แม่น
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ใช้ปุ๋ยน้อยลง
มัดปูน้อยลง
แต่ข้าวได้เยอะกว่าเดิม
ครับครับนี่
มันงามกว่าเดิมนะ
มันว่างามครับนี่ ว่าน่ะ
รวงมันแน่นมากเลยนะ
ครับงาม
เคยเจออย่างนี้ไหม
นี่แหละครับครั้งแรกผมก็เจอนี่
ครั้งแรก
ครับ
แค่ครั้งแรกนาข้าวก็เข้าตาอย่างจัง ส่วนไร่มันสำปะหลังก็ปังไม่แพ้กัน เห็นว่าผลผลิตเพิ่มแถมยังลดต้นทุนแบบไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยเลยล่ะครับ
มันแต่ก่อนผมได้ไร่หนึ่งนี่3 ตัน
เอามันสำปะหลังด้วย
3 ตัน แต่ว่าอันนี้5 ตัน ผมกู้ไปแล้ว
กี่ไร่
15 ไร่
15 ไร่
ครับ
เมื่อก่อนนี้ตอนที่ไม่ได้ใช้ช้างนะ
ได้3 ตัน
3 ตันตอนนั้นน่ะไร่ละ3 ตันน่ะใช้ปุ๋ยกี่กระสอบ15 ไร่
ไร่ละ2 สอบ
ไร่ละ30 กระสอบเลยเหรอ
ครับ
มีอย่างอื่นมีพวกยาเสริมอีกใช่ไหม
มีครับ
นอกเหนือจากปุ๋ยกระสอบ
ยังบ่ได้
ได้ไร่ละ3 ตัน
มันมาขึ้นแล้วมันเป็นต้นเตี้ยๆแต่ว่าใส่อันนี้เข้าไปมันใหญ่มันยาวสูงใหญ่ต้นใหญ่
แป้งดีไหม
ดีครับแป้งดีไปขายโรงงาน
เหรอ
ขายโรงแป้ง
แป้งดีเลย
เขาวัดได้ดีเขาว่า
โอ้อย่างนี้เงินเราได้เยอะกว่าเดิมสิ
เยอะกว่าเดิม
แล้วไอ้ตอนที่เอาช้างมาใช้เนี่ยช้างสยามช้างนาคช้างทองมาใช้อ่ะจากเคยใช้ปุ๋ย30 กระสอบ
แม่น
ลดเหลือเท่าไหร่ลดเหลือกี่กระสอบ
เดี๋ยวนี้ผมใส่10 กระสอบ
อุ้ยลดเกินครึ่งเหรอ
ครับประหยัด
<laughs>
<laughs> ก็มาประหยัดหลาย
เนาะ
แม่นอยู่ครับ
ประหยัดเยอะเลยนะเราตีอย่างนี้เนาะปุ๋ยเนี่ย30 กระสอบเนาะเมื่อก่อนเนี่ยตีสักกระสอบละพัน30 กระสอบก็30,000แล้วนะอันนี้พี่ลดเหลือ30เหลือ10 กระสอบหายไป20 กระสอบ
แม่น
นี่คือเงิน 20,000 เลยนะ
ครับแม่นอยู่ <laughs> ดีครับ
ใช่ไหม แล้วพี่มาใช้ช้างเนี่ยช้างสยามช้างนาคทองหลักพันเองนะ
แม่นอยู่ครับดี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 สร้างที่ปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ดีอยู่ผมว่า
แต่ว่าเมื่อก่อนก็ต้องขอย้อนไปนิดหนึ่งการที่ลุงบุญชูจะมานั่งยิ้มปลื้มปริ่มอย่างนี้อย่าได้หวังครับก็เพราะคำว่าหนี้ตัวเดียวแต่เดี๋ยวนี้ขอโทษปลดหนี้ไปได้เยอะแล้วล่ะครับ
เมื่อก่อนไม่ได้อย่างนี้
ก่อนนี่ใส่หนี้ธ.ก.ส.ก็ไปจบ
โอ้
<laughs> ก่อน
ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หนี้ธ.ก.ส.หมด
แม่นแต่ธ.ก.ส.เบิดเดี๋ยวนี้ยังว่าได้ใส่งวดรถใส่นั่นใส่นี่อยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้มีเงินไปจ่าย
ครับ
อย่างอื่นด้วย
แม่นยังมีเงินไปจ่ายมื้ออื่น
แล้วหนี้หมดยัง
ชุบ นี่ตอนนี้ก็ประมาณจัก 4-5 หมื่นนี่แหละ
โอ้
ก่อนนี่200,000 กว่า
เป็นแสน <laughs> 200,000 200,000 กว่าถ้าไม่เจอช้างสยามช้างนาคช้างทองคิดว่าเราจะปลดหนี้ได้ขนาดนี้ไหม
<laughs> 200,000 กว่า บ่ได้หรอกครับเพราะว่าบ่ได้หรอกมันแต่ติดหนี้เพิ่ม
มันจะเป็นหนี้เพิ่ม
ปุ๋ยก็แพงครับปุ๋ยก็ซื้อมาสอบละพัน
กระสอบละพัน
แม่น
คิดว่าน่าจะเป็นหนี้เพิ่มกว่านี้อีก
เพิ่มกว่านี้อีก
น่าจะเกิน200,000ไปอีก
ครับ
ถูกไหม
แม่นอยู่
นี่มันหายไปเยอะเลยนะ
หายไปเยอะเลย
ปลดหนี้ไปได้เยอะเลยนะ
ครับ
มันเหมือนปุ๋ยปลดหนี้เลยนะ
แม่นอยู่
จริงไหม
ครับแม่น
เราเห็นแล้วว่ามันลดต้นทุนได้จริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็งามกว่าเดิมด้วย
งามกว่าเดิมอีกนี่เขาผมบ่เห็นเลยผมแต่เห็นเขานี่งามครับนี่ผู้ปีมาเป็นจังซี่นั่นแหละเป็นแบบนั้นนั่นเขาบ่ใส่แต่ซุมนั้น
ใช่ป่ะ โอ้กระหล่องกระแหลงอย่างนั้นเลย
ก็ลองก็แรงสั่นล่ะครับบ่งามอันนี้เขามาถามนี่เขาว่าเอาปุ๋ยยังใส่ปุ๋ยยังเขาว่าเขาเลยบอกเขาปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่เดี๋ยวปีหน้าเสียน้ำเขาว่า
อืม อืม แน่นเลยทีนี้
จะมาบอกกับลูกอยู่
อืม
ปีหน้าเอาอีกเพิ่มอีกจัก20 ไร่มาเฮาสิบอกกับลูก
อ๋อ <laughs> เพราะว่ายิ่งทำเยอะ
<laughs> ก็เลย แม่น
มันก็ยิ่งได้เยอะเพราะเราเห็นแล้วนี่ถูกไหม
ครับ ปุ๋ยดีได้พ่อปุ๋ยดีเลยไหม
ก็เพราะว่าดีอย่างนี้ยังไงล่ะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมลุงบุญชูถึงไม่เปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นอีกแล้ว
หลังจากที่ใช้ช้างสยามช้างนาคช้างทองก็ไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ครับบ่ใส่อย่างอื่นเลยขนาดใส่ของมันใส่หลายอย่างยังบ่ได้ปานนี้ครับบ่งามปานนี้
ตอนที่ใส่หลายอย่างเนาะ
ครับอันนี้งาม
ยังไม่งามอย่างนี้เลย
ครับอันนี้งามกว่า
มันดีตรงนี้อย่างหนึ่งมันฉีดอะไรก็ได้เพราะปกติถ้าพี่ฉีดลำไยถ้าพี่ฉีด มันสำปะหลังถ้าพี่ฉีดข้าวพี่ต้องซื้อแยก
ลำไยบ้านผมนี่หมากใหญ่กรอบ
โอ้
ผมฉีด
ใช่ไหม
แต่ก่อนบ่ดกเด้
ไม่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ดกปีนี้
เต็ม
เต็มต้นเลย <laughs>
<laughs> สมมุติว่าถ้าเกิดพี่ไม่เจอช้างสยามช้างนาคช้างทองพี่ต้องซื้อยาคนละอย่างเลยนะ
แม่นซื้อหลายอย่างยาครับ
ใช่ไหม พี่ต้องซื้อข้าวอย่างหนึ่งนะ ลำไยพี่ก็ต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งนะมันสำปะหลังพี่ก็ต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งนะ
แม่น
ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้มันทีเดียวจบ
จบทีเดียวจบม่วนเลย
ใช่ไหม ม้วนเดียวจบเลย
<laughs> ครับแม่น
ใช่ป่ะ
โพนเลยใส่ต้นไม้ต้นหยังต้นม่วงหมู่นี่
แล้วฉีดอะไรมันงามอีกไหม
ต้นลำไย ลำไยก็งามครับ
ถูกไหม
บักม่วงก็งามดิผมฉีดเบิ่ง
ฉีดอะไรมันก็งามเนาะ
แม่นแม่น
ตอนนี้มั่นใจไหม
มั่นใจเพิ่นลูกผมลูกชายผมบอกว่าซื้ออีก
เอามาใช้อีก
ครับเอามาใส่อีก
แสดงว่าไม่เปลี่ยนใจละ
บ่เปลี่ยน
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วเนาะ
บ่ลองมื้ออื่นครับเจ้าตัวนี้ล่ะ
เนาะ
ครับ
จบ
จบเลยบอกตัวอื่นเศร้า
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมไม่ต้องพูดอะไรให้มันเยอะแยะมากความเพราะถ้าทั้งสามช้างไม่แจ๋วจริงก็คงไม่มีคำว่าจบจากปากลุงบุญชูแน่นอนตอนนี้ถ้าใครยังไม่ตัดสินใจก็ยังไม่สายเกินไปนะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาคช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม